ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แม้กระทั่งพ่อแม่ที่พี่น้องนะครับที่มาร่วมในงานนะครับ ที่นำน้ำมาถวายนะครับ ก็หลายครอบครัวนะครับ นี่ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ สำหรับอาหารนะครับก็แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ อันนี้ก็ครับ วางดอกไม้จันทน์แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทางเจ้าภาพก็จัดเอาไว้ให้นะครับ หลวงพี่ก็อย่าเพิ่งไป ผมอยากปรึกษาอยู่ ไหนๆ ครับ ก็จะมีโรงทานนะครับของตูมตามนะครับ ก็คุณวุฒินันท์ ดับตนรำนะครับ อันนี้ก็ลูกชายของท่านผู้ใหญ่จามนะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับ น่าจะเป็นผัดซีอิ๊วนะครับ ท่านประธานก็กินผัดซีอิ๊วก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยผัดหมี่ให้นะครับ ไม่เป็นไร ท่านผู้ใหญ่สุรพล ถ้าอยากกินไก่ตีก็ไปบ้านสมุนน้อยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ท่านผู้ช่วยสมานผู้เข้มแข็ง จัดเตรียมสถานที่ เอาเลยนะครับ
ไปแล้วนะ ปรับแล้ว ฉันมานั่นมาแล้ว
นายวุฒินันท์นะครับ อันนี้ดับตนรำนะครับ ลูกชายนะครับ ของท่านผู้ใหญ่จาม อันนี้มาช่วยเป็นโรงทานนะครับ สำหรับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งนะครับ คุณพ่อสิริชัย เบญจมาศ ตอนเช้าหิ้วผักมาช่วยนะครับ เอาน้ำมาช่วยนะครับ ก็ถือว่านะครับ เราช่วยกันนะครับ จริงๆ งานของพระพรเราช่วยกันจริงๆ นะครับ ถือว่าส่วนนี้ก็ลืมไม่ได้ก็คือคณะผู้นำนะครับ ทั้งสองหมู่บ้าน เราก็ได้ช่วยกัน ถือว่าทำประสบความสำเร็จนะครับ เราทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็พี่อำนวยก็ขอขอบคุณพี่อำนวยผู้เรียบเรียง เพราะว่าผมเป็นคนอ่านนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับ ไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับ โอเค ต่อไปหน้าผู้ใหญ่สมภารว่าต่อไปกลุ่มที่นี่เองนะครับ จะใช้ระบบลอยฟ้านะครับ ข้างบนนะครับ ต่อไปสำหรับเมรุลอยนะครับ ต่อไปนะครับ บ้านเรานะครับ ก็จะพยายามนะครับ สร้างเมรุลอยนะครับ พี่อำนวยนะครับ พระครูประโชตินะครับ เป็นผู้รับงานนะครับ ไปไหนไปด้วยกันนะครับ เราก็สันทัดตรงไหนที่เราพอทำได้ช่วยพี่น้องนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ อันนี้ครับลูกหลานนะครับ อันนี้หลวงท่านพระครูประโชติธรรมาภิราม ให้ลูกหลานขอขมาท่านอีกครั้งหนึ่ง